สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้แอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับจะพาท่านผู้ชมไปตามตัวเลขโชคลาภที่ภูมิอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณยายบัวนะครับเนาะ คุณยายบัวเพิ่นได้ตั้งศาลตายายนะครับศาลตายายนะครับเนาะเพิ่นตั้งมาครั้งแรกนะได้3ตัวตรงๆนะครับเนาะ งวดก่อนนะครับแอดมินเคยไปจุดนะครับได้818นะครับ ตัวเลขของมันออกนะครับผลออกเป็น919นะครับมันก็เกือบถูกนะครับเนาะแต่สำหรับงวดนี้ที่ศาลตายายของคุณยายบัวนะครับเพิ่นใจเลขตัวใดนะครับเนาะให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเด้อครับเด้อ เพื่อตัวเลขที่ศาลตายายของคุณยายบัวนะครับอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะในงวดวันที่16พฤษภาคม2565นะครับครับท่านผู้ชมก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนะไม่เด้อครับเด้อโดยการกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะผู้ใดยังบ่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้นำเด้อครับเด้อเดี๋ยวแอดมินบุญธรรมนำโชคจะตามหาตัวเลขโชคลาภไปฝากท่านผู้ชมคือเก่าแล้วครับ ครับท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเนาะครับเนาะไปเบิ่งตัวเลขถูกนำกันเด้อครับเด้อกำลังจะตกอย่าเพิ่งตกเด้อฝนเลย
พอดี ฝนก็กำลัง
<laughs> ให้คุณยายจุดธูปเดี๋ยวซะก่อน
สาธุเด้อมันสินได้มือเด้อ
ครับ
ผู้ตรวจแม่ตรวจเอา
ปู่ทวดแม่ทวดเอ้ยคุณยายเพิ่นมาขึ้นดอกไม้ให้
เอา
ขึ้นขันหาแต่งขันหาบูชาเฮ็ดประจำเนาะยายเนาะแบบนี้เนาะ
มาให้ขันหาให้คุณจ้า ได้ประจำ
ทุกวันพระโอ้มื้อนี้ได้กล้วยสุกว่างข้างล่างบ่ได้บ่ยาย
โอ้ยหาหมู่ว่างคน
อ๋อ เอาว่างข้างบนบ่ครับ
ว่าสมบูรณ์แล้ว
อ๋อว่างบนให้เพิ่นเนาะครับเนาะ
ไปอีกตัว
มีหมองว่างบ่ เป็นศาลตายายของคุณยายบัวนะครับเพิ่นให้เลขแม่นแม่นเพิ่นขึ้นมาที่แรกให้3ตัวตรงบ่ยาย
อ้าว เด้ อ สามตัวตรงเลยแล้วคนที่แรกกัน
ขึ้นที่แรกได้3ตัวตรงตอนปีใหม่เนาะครับเนาะ
เออปีใหม่
เป็นศาลตายาย ของคุณยายบัวนะครับ
สาธุเด้อเลยคุณหิงได้หมูสินใหญ่เหมือนสินเพ่งคักเลยมันนี่
ครับ สินเพ่งบ่ครับ
สินเพ่งคือคักแล้วมีคู่กับลูก เขาข้างษากับเขาข้างษาเขาออกมาเดียว
ครับ
อ้าว
คำหมากกอกยาให้ครบแล้วเนาะครับเนาะ
มากองยาเขาบอกเขาอันเขา
ดอกไม้ธูปเทียน
นะลูกหลานขอเบอร์เลยมือนี่สินใหญ่มือนี่
ให้ ครับวันศีลใหญ่วันพระใหญ่เนาะครับเนาะ
พระใหญ่ก็คักได้ขึ้นให้อย่างดีได้บัดนี้
ครับ
ของหวานกล้วยหวีหนึ่งใหญ่หนึ่ง
กล้วยหวีบักใหญ่ครับ
เอาสาธุเลยลูกหลานถือเลขเรื่อง
ขอ3ตัวตรงๆเด้อ
ขอสามตัว
เดี๋ยวคุณยายจุดธูปขอคุณ ตอนถึก3ตัวกับคุณยายเป็นคนจุดเองบ่ยาย คือลูกชายจุดตอนถึก3ตัวนะคุณยายเป็นคนจุดบ่ครับ
ผู้ใหญ่ผู้จุด
อ๋อ
จุดแล้วก็ เพื่อให้จุดดอกเดียว
ครับ
ดอกทูบนี่ ให้เอาคนทุกคนเอาคนคนคนมาเอียดคนว่าก็จุดหลายจุดดอกเดียวพ่อมันละ
ครับ อ๋อ เดี๋ยวแต่
แล้วแต่เขาก็จุดแล้วไอ้ก็มาใหม่ละ
ลัทธิไผพมันเนาะครับเนาะ แต่คุณยายจุดธูปดอกเดียว
เพิ่นให้จุดหลายถูก
ครับ
ให้ลอกเดียวโลด
ครับ
ขึ้นหลายๆเด็กบ่คือกันนะ
อ๋อ ให้ตัวเดียวแขนๆเลย
เออ
ครับ อ๋อ
ว่าสิเอาห้าก้อนขึ้นหิ้งห้าก้อนอีกเคสเขาเอาซื่อๆเขาไม่ให้เอาให้เอาตัวเดียวเลยเนี่ยนะมันดันเลขขึ้นหลายหม่องนะเขาก็จะมาให้
ครับ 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 เอาเธอเดียวครั้งเดียวเนาะครับเนาะ เอาชัดๆเด้อปู่ลูกหลานแห่งตาบดีอยู่ ปู่ย่า
ถามว่าเลยนะผ่าเอาเลขก่อนเอ้ย
ครับ ให้ยายเอาขอเลขสกอนเด้อค่อยตก
มันมี เงินนี่นะ
ครับ
พูดนี่แหละ
ครับ
เพื่อสินับมันเฮ็ดทำไม
รอลุ้นไปนำกันเด้อครับ เด้อ ว่าปู่ย่าเพิ่นให้ตัวใดเนาะยายเนาะ สามตัวตรงๆเด้อลูกหลานมาขอ
ขอวันศีลเด้อมื้อนี้
เป็นวันพระเนาะครับเนาะวันพระใหญ่
วันพระใหญ่แล้วก็อันก็ไปขอวันพระนั้นลืมเอาโลดบ่ให้
ครับ โอ้แสดงว่ามื้อนี้
บ่ให้คิว
เป็นมื้อวันดี
เออวันดีมื้อนี้
ครับ
ตั้งหาขึ้นให้อย่างนี้ดอกไม้ขึ้นให้น่ะ
แต่งขันหาดอกไม้ธูปเทียนเนาะครับเนาะ
โอ้ ย
ผลไม้ของหวาน
กินมันพอตรวจแน่ตรวจก็ได้กิน
ครับ พอทวดแม่ทวดก็กินเด้อครับ เด้อยายเพิ่นมา บงให้เด้อ ของหวานของข้าว
ถือว่านี่โอ้ยว่าแล้ว
ครับ
ข้าคนนี้หุ่นคนนี้พุ่น
ครับ
อารมณ์เนาะ
ได้สามตัวสิเฮ็ดให้ได้หลายเนาะยายเนาะ
เออ
ส่วนมากเอาหยังเป็นของข้าวเพิ่นยายอยู่เนี่ย เป็นพวกแกงพวกหยังสิบ่คือเพิ่นบ่เอาเลยเพิ่นบ่รับ
เอา หมู
อ๋อหมูเพิ่นมักหมูเนาะครับเนาะ
ปีหน้า
ครับ
ยายบอก
อ๋อ
นายมา ให้คนกินได้ปีหน้าของหมูพุ่นน่ะ
โอ้ยเพิ่นมาเข้าฝัน
มันสบายเพิ่นนายตั้งห้องให้
ครับ โอ้ผู้มาร่างทรง
เออหลังส่งเพิ่นนั่นเออ
ครับเพิ่นมาบอกบ่ครับ แต่ว่าถ้าปีหนึ่งเพิ่นให้ครั้งเดียว อ๋อ ปีละเทื่อ
เที่ยคือให้ครั้งเดียว
แสดงว่าปีใหม่เนาะครับเนาะ
ปีใหม่
ครับ
ขอหัวหมูให้เพิ่นเพิ่นมากันหน่อย
อ๋อเพิ่นมักหัวหมูเนาะครับเนาะ
สารก็คุ้มเนี่ยเด็กหัวหมูล่ะ
ครับ อืม
ขนม
อ๋ออันนี้เป็นร่างทรงมาบอกเนาะครับเนาะ
เออ อันนั้นก็ร้านส่งน้ำไปให้ อันนั้นก็ได้
ครับ
มาปีหน้าเด้อนั่งหนู
ครับ
หัวหมู ขึ้นถวายคนนี้เด้อเพิ่นว่าเฮ็ดคือเก่านี่ล่ะเด้อ
ครับ ครับอ๋อ
ดอกไม้ ข้าวตอกขนม ให้เพิ่นกิน
ครับ
ก็เพราะเขาพระน้ำใหญ่เพิ่นกินพร้อม
ครับ ของข้าวของหวาน
ของข้างของหวาน
ดอกไม้ธูปเทียนคือเก่าเพิ่นบอกสิบ่ครับ
เออ เออ
แต่ว่าขาดบ่ได้คือหัวหมู
หัวหมู
ปีละครั้งเนาะครับเนาะ
ปีละครั้ง
แสดงว่าปีใหม่เด้อคัสัน
ปีใหม่หาวเฮา
<laughs> ครับ
บ่แพงดอกหัวหมูน้อยก็ได้
ครับ
หัวเรื่องอันนี้
ครับ โชคๆมันๆเด้อยาเดี๋ยวสิเอาหัวหมูมาถวายให้
เออ
เนาะยายเนาะ
เออให้โซ่กันคัก อ๋อไม่เปียโลดเด้อ
ครับ เมื่อกี้มันเพี้ยนไปแต้มเดียว
เออ
มัน818เลขพันออก919
เนาะ
ครับ
โอ้ยน่ะผิดหลักไปได้อัน
ครับ ถูกลักโอ้
มันถือแปดตัวเดียว
ครับ
ผิดหลักตัวแปด
ครับ
หนึ่งถืออยู่หนึ่งอ่ะแปดเออก็แปดมาบังกันนะ
หนึ่งถืออยู่ ครับ งวดนี้บ่ต้องบังเด้อปู่
บางนั้นไม่รู้หลังบ่จักเด้
ครับ
มันงงเฉยเลยให้ตัวกระซื้อตัวนั้นโลด
เป็นศาลตายายของคุณยายบัวนะครับเพิ่นเฮ็ดดีดีเพิ่นเอ
คักหุง หุงเนาะ
ครับ ตัดตกแต่งดอกไม้อย่างงามเลยเนาะยายเนาะโอ้ยครับ
ก็ปูไว้หลายถือแล้วเซลอยู่แล้วคนนี้แล้ว
ฝนอย่าเพิ่งมาเด้อครับเรื่องงวดที่แรกว่าสิขอฝนมาก่อนบ่ได้ขอฝนตกลิ้น <laughs> จุดธูปบ่ได้ <laughs> เนาะยาย
เออ
<laughs> ปฏิภายายขอก็เลยได้ขามไปงวดหนึ่ง
ปีนาบักมามาบักมามาปีนาก่อนปีใหม่เฮ็ดอันหมู่เพิ่นนะ
ครับ อ๋อเห็นหลังคาให้เพิ่นบ่ครับ
เออเฮ็ดราคาให้คุณมือเพิ่นตั้งเพิ่น
โอ้ยครับครับ
สีต้นเลยสีเสา
สีเสา สีต้นเนาะครับเนาะ เฮ็ดศาลาให้เพิ่นเนาะครับเนาะบังแดดบังฝน
สีต้น เฮ็ดสลายเพิ่นเลยบาง กลางแดดกลางฝน
ครับ
มันมาปีใหม่ก่อน
พอเฮ็ดให้เพิ่นอยู่ดอกเพิ่นให้3ตัวตรงๆอยู่ มือตั้งศาลใหม่ๆก็ได้3ตัวอยู่ยาย
มันมา
เนาะครับเนาะ
เออ สามตัวแล้วก็ถืออยู่เนี่ย
เพิ่นก็เมตตาลูกหลานอยู่อะ
ตัวใดเลย
ให้ตัวเลข3ตัวตรงๆงวดแรกเนาะครับเนาะ
เออที่แรกให้สามตัวแล้ว
ครับ ปู่ย่าเพิ่นก็ ดีดีอันเนี้ย
ฝนตกค่ำมาทางนอนทางอยู่แล้วผู้ตรวจไม่ตรวจก็ได้
ครับ
มันงามแท้ห้องคนน่ะ ของตายาย
เดือมยบๆเนาะครับเนาะโอ้ย
เออ หอห้องให้เลยยุบให้เดินของตายาย
คนน่ะผู้ราขาคนก็หลายนางฟุ้งนางฟ้าเนาะครับเนาะ
นั่งสนมสาวเออสาวสนม
นางสนมบ่ครับอันเนี้ย
นั่งสิขึ้นหิงเออที่เขาเจ๊เขาห้อนอ้อนเพิ่นนะ
อืมครับ ครับครับอ๋อ
เอาสาวสนมแห่มีเคียงอย่างดีเด้
นางสนมแห่บ่ครับใช่ก็ครับ
มีเคียงอย่างดีเด้
นี่เครื่องอย่างดี
เปิดแก้วคือแบบพ่อนใช่เลยแล้วแห่อ้อนขึ้นขึ้นเส้นขึ้น
ครับ
สาวสนมในวัง
สาวสนมในวัง
เส้นหัวยาขึ้นหอห้อง
อิหยัง หอโฮงเนาะครับเนาะหอโฮงผมก็จำผิดอยู่เลย
เออหอห้อง <laughs>
เป็นหอโฮง
อีหยังอีหยังเนี่ยตัวยัง
โอ้ยลำงามแท้เหรอเบิ่งท่าลำเพิ่นก็งามงาม อ่อนช้อยครับพุ่นนะครับ
มาแต่ดนแล้วมันอยู่แต่พัดเพิ่นนี่แต่นี่เนาะ
บ่ครับอ๋อครับ
มันอยู่นี่โดนละปีแล้ว
อืม
มันเริ่มเป็นละเอียง
เป็นยาบ่ครับ
เป็นยาเป็นผู้ชายมาก่อน
อ๋อ
อีร่องอีร่องผันเกี้ยวอีร่องผันเกี้ยวยิ่งข้างกับผันตัวผู้ชาย
ครับ ครับ
อีร่องพาเป็นมามาเรามาทางไหนมา
ครับ
เอาหัวสินย้อนลงแต่ก็คืนมากผมว่า
ครับ
อีร่องมาอีร่องมันเคยเอาให้กินประจำมันเขามาออกยานะ
อ๋อมันเคยถวายประจำอ๋อ
มันสิน้อยเรากินจำมันไอ้ร่องมันขาคำยามันมันเกิดผันเกี้ยวเขามาหาผมว่า
ครับ
<laughs> อีร่องอยากไปอีร่อง
<laughs> ว่าเพิ่นย้านบ่
มันยานตัวมากเลยคือว่า
ยายบ่ย้านเลย
ไม่มาหายายมาบอกตัวเลขโลด
บ่
เก็ตเก็ตเด้อัน
โอ้ครับ ฮะยายเห็น77บ่ครับ
เก็ตสองตัวเด้อัน
แม่นบ่ยายเป็น77แม่นบ่
โอ้โหเกิดหน้าคุณเนาะคุณ
เบิ่งเอาเด้อครับเด้อว่ายายว่า77นะครับ
77สองตัวนั่น
ครับ เป็น77เนาะครับเนาะ
ตัวใต้ก็เจ็ดตัวเทิงก็เจ็ด
เอาอีกตัวหนึ่ง ปูญาเฮาเสียตัวใดบัดนี้ แต่สองตัวบน77เนาะยายเนาะที่แนมเห็นเนาะ เบิ่งเอาเด้อครับเด้อเห็นคือจังคุณยายบ่เนาะครับ77คุณยายว่า77เด้อครับเด้อ
เจ็ดงามกว่าคุณ
เจ็ดงามเลยบ่ยาย
งามไปเจ็ดสองตัว
ครับ ฮะเราลุ้นตัวที่3เนาะยายเนาะ
มันตัวที่สามมาตัวใดขึ้น
ครับ พุ่นน่ะปูญาเพิ่นแนมเบิ่งอยู่เพิ่นข้างในเพิ่น
<laughs> นะเออให้คุณเบิ่งหน่อยคุณ
ครับ โอ้ หญ้าก็งามๆเนาะครับเนาะ
คือเนาะคือเบิ่นนี่เนาะ
ครับ ใส่ชุดดำมาบๆเลยเนาะครับเนาะ
เออ เบิ่งก็คืองามถ่ายเอาเนาะ
ครับ ถ่ายเอาหญ้าขออนุญาตเด้อหญ้า จะเป็นใส่ชุดงาม โอ้ยายฝันน่ะว่าเป็นยามาหาเนาะครับเนาะ
น่ากันเล่าเลยมา
ครับโอ้แบบนี้เนาะพ่อใหญ่เห็นแบบนี้เลยแม่นบ่
เออ เห็นมากเสร็จแล้ว
ครับ
เอาก็เห็นสองตัวคนเบิดเนาะ
เพิ่นยังเขียนให้อยู่ครับเพิ่นกำลังเขียนให้อยู่ เอาคักๆเด้อตัวที่สาม ปูญาเอ้ย โอ้สวนหญ้างามแล้วยาย <laughs> สวนหญ้างามงาม
งามเนาะ
บักนำโชคไปอยู่ทงหน้าแต่บ่มีไผมาตัดหญ้าให้เลย <laughs> น่ายาย
เออบัดนี้ส่วนสองสี่สามไร่ตรงหน้าคุณ
ครับ ครับ
ว่าขึ้นมา
ไปตัดหญ้าทงหน้าอยู่ เดี๋ยวจะเอาขึ้นมาดอกยาย
เล่าให้แน่รถ
ครับ
ผักหญ้ามันคันขึ้นได้นี่หญ้าพวกงาม
ครับ เสียขึ้นมาเขาเจ้ากำลังไถนาแล้ว เสียเอานำโชคมาตัดหญ้าให้อยู่ <laughs>
อ่า
เพิ่นให้สองตัวบ่หึ
จัก
ตัวที่สามมันจะบ่อันนั้น
มันก็ที่สาม
รอดนเนาะตัวที่สามเนาะ
เออรอโดนสุดท้ายมัน
อ่ะปูเอาคักๆเด้อปูเด้อเขียนคักๆเด้อ ให้มันเข้าสามตัวตรงๆคืองวดแรกเนาะครับเนาะ งวดแรกได้คักกว่ายายสามตัวเลยบ่ครับ
สามตัวแล้วฮะก่อนเอามาเอามาซื้ออันนั้นซื้อพร้อมนี่มันซื้อตัวพร้อม
ครับ ครับ
ตัวแน่ก็ได้กันอันก็ได้
โต๊ดก็ได้เต็งก็ได้
เออ
ครับ เพิ่นเขียนเลขไอ้เนาะตัวสุดท้ายเนาะ ตัวสุดท้ายรู้สึกว่าปู่กับย่าเขาเขียนซ่าสะ
ผู้เฒ่า <laughs> ผู้เฒ่ารู้สึกผู้เฒ่าแล้วอันนี้
ครับ ตัวยังเนาะปู่ต้องมาเขียนน่ะซ่าเห็นเนาะตัวนี้ <laughs> เป็นยังไงกำลังไงนะมาแล้วนะ
จับ คนที่ขึ้น
ครับ
เอ้ามันก็ได้ทางห้องแล้วเถอะ
ไก่ระยะใกล้แล้ว ฝนแห่งสิตกอยู่ปู่ย่าเอ้ย
ซื้ออันซื้อแต่ซื้อลงรถอันนี้
ซื้อขึ้นซื้อลงบ่ครับ
ซื้อลงรถซื้อ7711
ครับ
เออซื้อ
7711บ่ครับ
นี่ละมันสงสัยเลยละซื้อรถ
ครับ อ๋อบ่77กับ 11ครับ
ซื้อขึ้นซื้อลงรถ
รอลุ้นตัวสุดท้ายเด้อครับเด้อย่าเพิ่นเป็นคนโบราณเพิ่นเขียนซ่าแม่บัวยายบัวว่า <laughs> ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นเขียนซ่าซ่า
ผู้เฒ่าร้านผู้เก่าพ้นไม่นานหลังผู้เฒ่า
<laughs>
มันตกง่ายหรอก มันก็ขึ้นหลายเติบเลยนะ
เป็นหยังยาย
0 0
ศูนย์ ศูนย์คักๆเนาะนี่เนาะ
7โอ้ยศูนย์ค่าแท้
ศูนย์คักเลยแม่นบ่
บัดนี้ซื้อสองตัวซื้อมัน
ครับ ให้ซื้อแบบใดยาย
ซื้อสองตัวก็ซื้อ07พร้อม
07บ่ครับ อ๋อ
07ตัวสุดท้ายมัน07
ตัวสุดท้ายนี่07 0770สิบ่ยาย
กลับกันเลย
ครับ
0770 อันนี้ก็ซื้อ7711
กับ 7711
อันนี้บันต่อมาสามตัวก็770
770
นั่น
7711
ซื้อรถ
7007
ให้ซื้อสั่นละซื้อเลขกันถ้าที่ซื้อก็ตัวไหนมันเดี๋ยวหลายซื้อขึ้นทุลง
ครับ ครับ
ก็ให้ซ้ำนี่ก็ให้เฮาตีพร้อมนะ
ครับ
คืองามแต่หุ่นนะโว้ย
งามบ่ยาย
งามแต่เลข เลขปิดเป๋าเนาะ
งามอีเนาะ
เลขเป๋า770อันนะ
770ยายเห็นเป็น 770 นะครับ
70 นั่น มาหักมาหาหนามันนั่นหาเขานะ
บ่ครับ อ๋อเป็นเด็กเก็ตแน่นอนยายว่ามันหักมั่งสิแม่นบ่
หักมาหักมาหักหามันโกงเล่านั่น
ครับ
มันไก่มันคัก
ครับ ยายเห็นเป็น770แต่ยายบอกให้กันไว้11กับ77
นี่ล่ะ เดี๋ยวมันพลาด
7007แต่3ตัวยายบอกให้ซื้อ770เนาะครับเนาะ เอาแค่นี้บ่ยาย
แค่นี้แล้วเลย
เอาเท่านี้เนาะครับเนาะ
ได้ก็อยากอยู่70ในพวกนั้น
เอา
7711ก็
7711
7770อันนี้
770
770พร้อม
ครับ
7007พอ
7007
บังไว้
ครับบังไว้
งานผาดไอ้ผาดไป
ครับ
ก็เพิ่นให้เลขดีเลยก็เฮาก็ตีไว้เป็นสิเด่น
ครับโมจริงๆมันให้เด็กดีอยู่
เฮาเอากระตูนี่ได้หั่นน่ะเฮาเอากระตูนี้เฮาบ่ซื้อไปซื้อมานะ
ครับครับอ๋อเฮาบ่ซื้อแต่ตรงๆเพราะว่าเฮาปึกข้างหน้าโพด
ปืนหนาปืนนายแล้ว ก็ให้ตัวโกงแล้วก็ซื้อแค่ตัวโกงซะวัน
ครับ
ก็ซื้อขึ้นทุลงมันไปนั่นตัวซื้อเลข
ครับ
ก็คือเฮาเล่นกันซั่นเล่นหวย
ครับ
ไปซื้อมาซั่นแหละซื้อโลด 70 07
70 07
11 11 77พอแล้ว
11 77พอแล้ว
พอแล้ว
ครับ
มันก็คักกับงานแต่พุ่นน่ะ
งามคักเนาะยายเนาะ
โอ้ยเลขนะ ขึ้นน่ะ ตัวศูนย์มันเกิดอยู่ศูนย์ก็ได้
ครับ ศูนย์บังเกิง <laughs> ศูนย์เนี่ยเด่นคักเนาะยายเนาะ
<laughs> ความมือขึ้นสายแม่มัน
<laughs> โอ้ยเขียนเด็กศูนย์สาแท้เนี่ย
<laughs> หัวคนปูญาเลย
ครับ <laughs> ทาโยกโดนเนาะยายเนาะ
เออโอ้
นะคนเขียนให้คักกระบาดนี่
คักเลยเก็ดเก็ดเลยนั่น
โอ้ยลูกหลานเว้าเด่นซื่อเด้ลูกหลานบ่ได้เว้าให้ยาหรอกเสี่ยวยาซื่อ
ดอกหญ้าสิดอก
ครับ ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นเลขธูปที่ผู้มันศักดิ์สิทธิ์ของคุณยายบัวนะครับเนาะเพิ่นขอจากศาลตายายนะครับ เพิ่นก็ได้ตัวเลข 770 นะครับ 770 คุณยายเพิ่นก็บอกให้ซื้อ 770 7007 นะครับ หรือว่าจะเป็น 77 และ 11 นะครับเนาะนี่ก็เป็นตัวเลขของคุณยายเด้อครับเด้อคุณยายบัวนะครับเนาะถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบตัวเลขของคุณยายบัวก็ไว้เป็นแนวทางเด้อครับเด้อเพื่อนเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2565 นะครับแอดมินก็เสนอตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเด้อครับเด้อการลงทุนก็มีความเสี่ยง 100%เนาะครับเนาะก่อนจะลงทุนก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆก่อนลงทุนเด้อครับเด้อ ครับท่านผู้ชมแอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับที่เขามารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญ โชคดีตลอดปีและตลอดไป ขอให้โชคๆมั่นๆกันทุกคนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ